สวนขวดสุพรรณ ได้ทำมาครบ 9 ปี ก็มีการพัง เกิดจากกาลเวลาบ้าง เกิดจากวัสดุที่หมดอายุ ตามยุคตามสมัย แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีสีสันสวยสด ก็ยังมีญาติโยมเข้ามาเที่ยวมาชมกัน อยู่บ่อยครั้ง บางทีก็มาเป็นคณะ บางทีอาจจะไม่เจอพระหรืออาจจะเจอโยมทำงานอยู่ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ก็คือมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ส่วนขวด เอาของเก่า หรือเอาของที่พัฒนามาสู่ความเป็นขวดสี เอามาทำเป็น วัดจำลองขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รู้ไปถึง ในรั้วในวัง สมเด็จพระเทพท่านก็ได้มอบรางวัลให้ เป็นรางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร พระธรรมเสนานีท่านเทียบให้ท่านบอกว่า เทียบเท่ากับสายสะพายถึง5สายด้วยกัน ก็เป็นที่ภาคภูมิใจแก่รางวัลอันเป็นเกียรติแก่วงตระกูลชาวบ้านไผ่ล้อม ก็เป็นความภาคภูมิใจ ของตำบลสนามคลี ชาวบ้านไผ่ล้อม ชาวบ้านใกล้เคียง ที่ของอาตมามีหน้าที่5ไร่2งาน ได้เป็นที่ท่องเที่ยว แล้วก็ได้รับรางวัล ทำให้อาตมาญาติพี่น้องมีความปลื้มใจว่า ได้นำสมบัติ วัตถุอันเป็นมรดกตกทอด ได้มาทำประโยชน์ จนเป็นที่รู้จัก เป็นแหล่งที่มารายได้ของลูกหลาน ชาวบ้านไผ่ล้อม คนได้มีอาชีพเด็กได้มีงานทำ ที่นี่มีกิจกรรมอยู่ประจำ เวลาน้ำท่วมก็จะพาชาวบ้านเนี่ยห่อข้าวต้มเผาข้าวหลามนำไปแจกเอาเสื้อผ้าข้าวสารไปแจก เมื่อมีกิจกรรมก็ถือว่าโยมได้มาปฏิบัติธรรม เช่นการทำอะไรก็ถือว่าเป็นการใช้สติ การตัดใบตอง การผ่ากล้วย หรือการผสมอาหารให้พอเพียงแม้แต่การ จุดไฟตั้งไฟ ฉะนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมที่นี่ก็จะมี เด็กมีญาติโยมมาสวดมนต์เป็นประจำโดยเฉพาะวันพระ บางทีก็มาดูแลบางทีโยมเขาก็จะมาสวดกันเอง จะมี สวดมนต์นั่งสมาธิตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ ซึ่งเราไปโปรดใครก็ตาม เราก็อย่าลืมไปว่าญาติพี่น้องเรานั้นเป็นผู้ที่มีความสำคัญมาก อย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านก็กลับไปบ้าน ไปชวนคนนู้นบวช ไปชวนคนนู้นปฏิบัติธรรม จนได้บรรลุธรรมมากมาย เหตุนั้นสวนขวดสุพรรณ ก็เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งเดียว ของตำบลสนามคลี เมื่อก่อนก็มีสวนนกท่าเสด็จ ก็คิดอยู่ต่อไปว่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะมีคุณสมบัติเป็นวัดได้ ก็เป็นที่พักที่ปฏิบัติธรรม มีกิจกรรมต่างๆมากมายในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือน ก็เพื่อปลูกฝังญาติพี่น้องเด็กลูกหลานของเราซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกา ให้มาทำกิจกรรมที่จะเป็นเรื่องสืบทอดเป็นมรดกให้กับคนรุ่นหลังได้รู้ได้ทำ ก็คือการทำอาหารบ้างทำขนมบ้าง แต่เราก็จะไม่ทิ้งการสวดมนต์การรักษาศีลทำสมาธิกัน ถือว่าเป็นงานหลักของชาวบ้านไผ่ล้อม สิ่งที่จะทำต่อไป ก็คือว่า คนที่เข้ามาแล้วไม่มีที่พักก็ตั้งใจจะทำ ที่ พักพอดีโยมพับ ลูกหลานโยมพับก็มาสร้างศาลาให้ขาดแสนอยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าบาท จากนั้นก็เป็นอดีตไปแล้ว ก็คิดอยู่ว่าตรงนี้น้ำท่วมมากเลย แม้ถึงว่าบางทีแล้งก็แล้งจัดเวลาน้ำท่วมก็ท่วมมาก ไอ้ที่ท่วมก็เพราะว่า น้ำข้างบนลงมาน้ำข้างล่างหนุน ปลูกทองอุไรไว้80กว่าต้น เนื้อที่5ไร่ ไม่เหลือสักต้นเดียว ก็คิดว่ามะพร้าวก็คงจะดีหนีน้ำได้ พอมะพร้าวปลูกไว้ประมาณสัก เกือบ100ต้น เมื่อเจอน้ำก็ตายไปอีกปัจจุบันนี้ก็เหลือ10กว่าต้น ปัจจุบันยังปลูกต้นไทรไปเห็นกุฏิมหาแฝดมีต้นไทรแช่อยู่ในน้ำและไม่ตาย โยมเขา เอาต้นไทรมาปลูกทำรั้ว พอดีเขา ถวายมาด้วย ก็เลยเอามาปลูกต้นไทร ในที่ต่างๆก็จะได้ร่มรื่น ก็ไปขุดต้นโพตามวัดต่างๆมาอีก เกือบ150ต้นก็มาปลูกก็ยังได้อีกประมาณสัก15ต้น ปัจจุบันนี้สวนขวดสุพรรณ ก็จะมีต้นโพต้นไทร แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆซึ่งเป็นที่ส่วนรวมที่ญาติโยมได้มาใช้ประโยชน์ ฉะนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจวันหนึ่งต่อไปลูกหลานโตภายในภาคหน้า ไม่มีต้นไม้ก็จะมาพัก ที่สวนขวดแล้วก็มีพุทธศาสนสุภาษิต ได้ฟังธรรมะ ก็คิดอยู่ว่า จะถ่ายรูป วัดต่างๆในทางพุทธศาสนาที่ประเทศอินเดีย แล้วก็เอาอิฐมาก่อ ให้เป็นที่จำลองที่พระพุทธเจ้าไปโปรด วัดต่างๆเช่นวัดเชตวัน วัดนิโคธารามวัดมหา บูรพาราม วัดบูรพาราม ก็คิดอยู่แต่ต้องใช้ ปัจจัยมากใช้อิฐหลายล้านก้อน หรือจะทำเขาคิชฌกูฏก็เตรียมไว้นั่นคืออนาคต แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีขวดพังบ้างจะมีต้นไม้ซึ่งไม่ได้นิ่งนอนใจ เราก็พยายามพัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่ค่อยได้อยู่ส่วนมากก็จะอยู่วัดป่าอาทิตย์หนึ่งมาครั้งสองครั้ง ฉะนั้นญาติโยมก็มาเที่ยวได้เลยเป็นที่เปิด ถือว่าที่นี้ที่มรดกนี้เป็นที่ที่ ครูบาอาจารย์อดีตพระมหากษัตริย์ช่วยกันสร้างช่วยกันเอาแผ่นดินนี้ไว้มีพระนเรศวรเป็นต้น ถือว่าเป็นของที่อยู่กับชาวโลก ญาติโยมเข้ามาได้มาปฏิบัติธรรมจะมาสวดมนต์นั่งสมาธิจะมาพักผ่อน ก็เชิญได้ตามสะดวก ที่นี้ไม่มีกฐินไม่มีพระป่าไม่มีการรับบริจาค โยมมาเห็นเกิดศรัทธาก็มาสร้างกันเองถวายกันเองถือว่าเป็นของส่วนรวมฉะนั้นเราถือว่าเป็นผู้ที่ดูแลไม่ใช่อาตมาคนเดียวชาวบ้านด้วยญาติโยมทั่วโลกด้วย ก็ถือว่ามาช่วยกัน ดูแลถือว่าสมบัตินี้ บุรพมหากษัตริย์หรือทหารทั้งหลายบรรพบุรุษของเรา ได้เอาเลือดเนื้อเข้าแลกไว้ให้เราเราดูแลชั่วคราวก็จะร่วมกันทำให้ดีที่สุด ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรมากมายสร้างพระองค์ใหญ่ ก็ตั้งใจว่าจะให้เป็นพระยืนหรือหลวงพ่อโตจำลองเป็นเอกลักษณ์ที่อาตมาไปบวชแก้บนอยู่วัดป่า ก็ดูอีกที ไม่ปัจจุบันนี้ไม่มีหนี้เลยแม้แต่บาทเดียวแล้วก็ไม่อยากเป็นหนี้ ไม่อยากกู้เขามาทำ คือถ้าไม่มีทุนทำก่อนเราก็จะนอนไม่หลับ เราสอนให้โยมไม่เป็นหนี้เป็นสินแล้วเราไปกู้หรือว่าไปทำก่อนมันจะเกิดนอนไม่หลับและมันก็จะ ผิด ข้อที่พระพุทธเจ้าสอนว่าห้ามเป็นหนี้ ฉะนั้นก็ไม่มีห่วงอะไรเท่าไหร่ นั่นก็มีงบประมาณต่างๆเราก็จะค่อยทำไปเรื่อยๆ อันก่อนนู้นเมื่อ2 ปีก่อนเดือนเดียวก็ได้เท้าถึงหัวเข่า ก็ตั้งใจว่าเดือนหนึ่งเนี่ย ได้ก้นได้ตัวได้เศียร ใช้เวลาประมาณ4 เดือนคงจะเสร็จเลย แต่เมื่อมาเจอโควิดเข้า ญาติโยมไม่มาเที่ยว ขวดก็พังลง จึงไม่มีงบประมาณที่จะทำต่อไป หรือใครที่มีศรัทธาจะสร้างก็เชิญ ถือว่าไม่ใช่ของอาตมาคนเดียว เป็นของญาติโยม เป็นของพุทธบริษัท มีงบประมาณค่อยทำ ถามว่าทำไมต้องทำองค์ใหญ่ ก็เพราะว่าคนเราจะได้มีความรู้สึกกลัวบาป หรือตรงไหนที่มีพระพุทธเจ้า ก็ถือว่าที่นั่นจะมีความเจริญรุ่งเรือง หรือมองไกลๆ มองเข้ามาในวัดแล้ว เมื่อเห็นพุทธเจ้าแล้ว ก็จะได้มีความยำเกรงกลัวบาป ใครจะทะเลาะกัน ใครจะทำผิดศีล เมื่อดูในวัดหรือใกล้พระเห็นพระเข้าแล้ว ก็จะมีความละอายแก่ใจ ฉะนั้นจุดประสงค์ก็ตรงนั้น ก็ขอบุญบารมีที่ได้สร้างมา ขอถวายพระราชกุศลแก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 อดีตพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งพระบรมวงศาทุกวงศ์ ทุกพระองค์ มีพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นต้น ให้พระองค์ทรงพระเจริญ มียิ่งยืนนาน สาธุ